จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักล่าต่างดาวอย่าง Predator ต้องมาเจอกับนักล่ามนุษย์โลกอย่างเผ่าอินเดียนแดง ใครจะเป็นผู้ล่าและใครจะเป็นผู้ถูกล่ากันแน่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kaiju Society ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Prey Prey นะครับเป็นหนัง Predator อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็สนุกไม่แพ้หนัง Predator ภาคก่อนๆเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าแฟนๆหนัง Predator เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ต้องดูให้ได้เลยนะครับผมดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกชอบมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นการ comeback นะครับของหนัง Predator ได้ดีมากๆเลยนะครับ หลังจากหายไปนานหลายปีตั้งแต่จบ Predator ภาคที่ 4 ไปนะครับ แล้วก็ไอ้ภาคนั้นเนี่ยก็โดนแฟนๆหนังด่าซะเละเลยนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับสำหรับ Predator ภาคที่ 4 เนี่ยไม่ชอบตั้งแต่พล็อตเรื่องการดำเนินเรื่องแล้วก็อะไรต่างๆในเรื่องเนี่ยก็ไม่ชอบเลยนะครับ ชอบอย่างเดียวก็คือดีไซน์ของตัว Ultimate Predator แค่นี้เลยนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยคือไม่ชอบเลยครับ แต่ว่าเรื่อง Prey เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือการเอานักล่าต่างดาวอย่าง Predator เนี่ยมาเจอกับนักล่ามนุษย์โลกนะครับอย่างเผ่าอินเดียนแดง อย่างที่รู้กันนะครับว่า Predator เนี่ยจะมีอาวุธมีเทคโนโลยีอะไรที่มันแบบว่าล้ำยุคล้ำสมัยมากๆเลยนะครับสำหรับการล่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมีดปืนหรือว่าโล่หรือว่าอะไรต่างๆนะครับที่ใช้สำหรับการล่า แต่พอมาเป็นเผ่าอินเดียนแดงเนี่ยคือเขาไม่มีอะไรเลยนะครับที่จะเข้าใกล้คำว่าเทคโนโลยีเขามีแค่มีดมีแค่หอก แล้วก็มีแค่ลูกศรกับคันธนูแค่นี้เองนะครับผมซึ่งผมก็คิดว่าเอ๊ชนเผ่าอินเดียนแดงเนี่ยจะเอาอะไรไปสู้ Predator นะครับซึ่งพอได้ดูหนังแล้วเนี่ยผมก็อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองมันสู้กันได้ครับแถมสนุกด้วยครับผมโอเคครับผมไม่รอช้านะครับเราไปให้คะแนนกันก่อนเลยครับ Prey นะครับผมให้คะแนนอยู่ที่ 7.5 เต็ม 10 ครับคะแนนเนี่ยผมจะหักออกเป็น 2 ส่วนนะครับ 1.5 คะแนนแรกเนี่ยผมจะหักในส่วนของการเดินเรื่องครับเพราะว่าในหนังเนี่ยจะเดินเรื่องช้ามากๆเลยนะครับกว่าหนังจะสนุกเนี่ยก็ปาเข้าไป 40 นาทีแล้วนะครับกว่าจะเข้าเรื่องนะครับกว่าจะเปิดตัว Predator กว่าจะสู้กันกว่าจะออกล่ากันนะครับผมกว่าหนังมันจะแบบว่าดูเดือดเข้มข้นนะครับก็ปาไปเกือบครึ่งเรื่องแล้วนะครับถือว่าเป็นการเดินเรื่องที่ช้ามากๆเลยนะครับผมก็เลยขอหักตรงนี้ไป 1.5 คะแนนครับต่อมาเป็นส่วนที่2นะครับผมก็ขอหักเพิ่มอีก 1 คะแนนครับผมหักในส่วนของการที่หนังเนี่ยไม่ได้บอกข้อมูลอะไรต่างๆ ให้เราได้รู้เลยนะครับในหนังเนี่ยไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับ Predator เลยนะครับว่ามันมาทำอะไรที่โลกนะครับแถมมาตัวเดียวด้วยนะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในชั้นยศอะไรนะครับเป็นยศ Youngblood ยศ Blood หรือว่ายศ Elite นะครับคือหนัง Predator ในแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีเหตุผลเสมอนะครับว่า Predator เนี่ยมาที่ดาวโลกทำไมนะครับทุกๆครั้งนะครับก็จะมาทำภารกิจหรือไม่ก็จะมาทำอะไรบางอย่างนะครับอาจจะมาล่า Xenomorph อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าไอเรื่องเนี่ยเรื่อง Prey เนี่ยก็คือไม่รู้เลยนะครับว่าไอ Predator ตัวนี้เนี่ยมันมาทำอะไรนะครับมันคงไม่ใช่แค่มาล่ามนุษย์มาล่าคนเล่นๆนะครับคงไม่ใช่แค่นี้หรอกมั้งหรือว่ามาแค่นี้วะถ้ามาแค่นี้ก็คือฮามากเลยนะคือมาแค่นี้ไม่ต้องมาก็ได้นะครับถ้าจะมาล่ามนุษย์แค่นี้ก็คือแบบมึงไปดาวดวงอื่นเถอะมึงไปดาว Xenomorph ก็ได้ไปล่าพวก Xenomorph ยังสนุกกว่าเลยนะ คือก็ไม่รู้ว่าไอ้ Predator ตัวนี้เนี่ยมันจะมาที่โลกทำไมนะครับ คือมันไม่มีเป้าหมายชัดเจนให้เราได้รู้เลยนะครับ ผมก็เลยขอหักตรงนี้ไปอีก1คะแนนนะครับ โอเคครับ ฟังข้อเสียไปแล้วทีนี้เรามาฟังข้อดีของหนังกันบ้างนะครับ Prey เนี่ยคือหนัง Predator ที่ย้อนไปในปี 1715 นะครับ ก็ประมาณ 300 กว่าปีที่แล้วเลยนะครับผม มันก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่าง Predator กับเผ่าอินเดียนแดงนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่า เอ๊ะชาวอินเดียนแดงเนี่ยจะเอาอะไรไปสู้ Predator นะครับ ขนาดหนังภาคก่อนๆเนี่ยตอนสู้กับพวกทหารเนี่ยทหารมีทั้งปืนมีทั้งระเบิดนะครับ ก็ยังแทบจะสู้ Predator ไม่ได้เลยนะครับ ก็โดนเก็บเรียบเลยนะ ก็มีแต่ Xenomorph เนี่ยแหละที่จะสามารถสู้กับ Predator ได้อย่างสูสีนะครับ แต่พอมาเป็นเรื่อง Prey เนี่ยเขาก็มีการปรับสมดุลนะครับระหว่างมนุษย์กับ Predator ให้มันสู้กันได้สูสีมากขึ้นนะครับ ตัว Predator เนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีอาวุธอะไรที่มันแบบว่าไฮเทคมากสักเท่าไหร่นะครับ ไอ้ปืนพลาสมาก็หายไปนะครับ ไม่มีนะสำหรับภาคนี้ ตัว Predator เนี่ยจะมีอาวุธติดตัวนะครับ ก็จะมีเป็นพวกมีดซะส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็มีปืนยิงตะข่ายนะครับ แล้วก็มีโล่นะครับผมมีแค่นี้เลย อาวุธจะน้อยมากนะครับสำหรับ Predator ภาคนี้ ส่วนใหญ่จะหนักไปทางอาวุธมีดนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือจุดเด่นของฟังก์ชันในการพรางตัวนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับ Predator ภาคนี้ ส่วนการมองเห็นของ Predator เนี่ยก็ยังคงความคลาสสิกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือมองเห็นเป็นอินฟราเรดครับ แล้วก็ Predator ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าอึดถึกทนสุดๆไปเลยนะครับ โดนหอกแทงทะลุ โดนปืนยิงจ่อๆหัว โดนกับดัก โดนนู่นโดนนี่นะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะฆ่า Predator ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ดีไซน์นะครับบอกเลยว่าทำออกมาได้เท่มากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวหน้ากากเนี่ยที่ทำออกมาได้คล้ายๆกับกะโหลกสัตว์นะครับผม แล้วก็ทรงผมเนี่ยก็จะเป็นทรงที่คล้ายๆกับทรง dreadlock อยู่เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ตอนที่เจ้า Predator เนี่ยเปิดหน้ากากนะครับ บอกเลยว่าน่ากลัวสุดๆนะครับ หน้าตามันจะไม่เหมือนกับ Predator ที่เราเคยเห็นกันนะครับ มันจะมีความเป็นอสุรกายมากขึ้นนะครับ มีความน่ากลัวแล้วก็มีความเป็นสัตว์ประหลาดมากขึ้นนะครับ ส่วนรูปร่างของเจ้า Predator ตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยล่ำบึกสักเท่าไหร่นะครับ ตัวมันจะแบบว่าผอมๆเพียวๆมากกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของอาวุธนะครับ อาวุธของ Predator ตัวนี้เนี่ยจะไม่ค่อยทันสมัยเหมือนกับ Predator ที่เราเคยเห็นนะครับ อย่างปืนพลาสมาเนี่ยก็ไม่มีนะครับ อาวุธของ Predator ตัวนี้เนี่ยก็จะหนักไปทางอาวุธมีดซะมากกว่านะครับ ก็จะมีมีดที่ติดมากับแขนนะครับ แล้วก็พวกอาวุธที่เป็นหอก แล้วก็มีโล่นะครับผม แล้วก็ปืนที่ยิงตะข่ายนะครับ แล้วก็ไอตัวตะข่ายเนี่ยก็ยังคงความคลาสสิกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นตะข่ายที่พอยิงไปแล้วเนี่ยจะค่อยๆบีบรัดศัตรูนะครับ ให้ขาดเป็นชิ้นๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับสำหรับอาวุธตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของชุดเกราะเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นว่ามันจะใส่ชุดเกราะนะ มันจะเป็นแบบว่าเป็นชุดอำพรางซะมากกว่านะครับ จะไม่ค่อยมีแบบว่าชิ้นชุดเกราะที่เป็นแบบชุดใหญ่ๆหนาๆอันนั้นจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เอาจริงๆนะครับ Predator ตัวนี้เนี่ยมันก็แทบจะไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอยู่แล้วนะครับ มันใส่แค่กางเกงตัวเดียวแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มีอาวุธติดมาเล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่โดดเด่นไม่แพ้ Predator เลยนะครับ เผลอๆอาจจะโดดเด่นกว่าด้วยซ้ำนะครับ นั่นก็คือนางเอกของเรานั่นเองครับ เธอมีชื่อว่านารูครับ นารูเนี่ยเป็นชาวอินเดียนแดงครับ ชนเผ่าของเธอเนี่ยมีชื่อว่าชนเผ่าโคแมนชีครับผม บอกเลยนะครับว่านางเอกสวยมาก แล้วก็แสดงได้อย่างสมบทบาทมากๆเลยนะครับ นารูเนี่ยเธอก็จะเป็นตัวละครที่ดำเนินเนื้อเรื่องหลักๆเลยนะครับ แล้วก็มีบทบาทเยอะมากๆเลยนะครับในเรื่อง ส่วนตัวละครอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตัวละครผู้ชายนะครับ พวกชนเผ่าอินเดียนแดงที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมาแบบว่ามาเสริมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ นารูนะครับถึงแม้เธอจะไม่ได้เป็นนักล่าที่เก่งที่สุดในเผ่านะครับ แต่ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็ช่างสังเกตมากๆเลยนะครับ ในช่วงต้นเรื่องเนี่ยเธอจะสังเกตว่ามันชักจะเริ่มมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรอยเท้านะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยออกความเห็นเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเนี่ยมันคือรอยเท้าของหมีนะครับ แต่ว่าเธอบอกว่ามันใหญ่กว่าของหมีครับ แล้วก็อย่างงูนะครับ งูเนี่ยอยู่ๆมันก็โดนถลกหนังออกไปนะครับ ซึ่งคนอื่นในเผ่าเนี่ยก็อาจจะบอกว่าเป็นสัตว์มากินหรือว่าอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าเธอไม่เชื่อนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยเชื่อว่ามันจะต้องเป็นตัวอะไรที่ไม่ใช่สัตว์แน่นอนครับ พอสืบไปสืบมาเนี่ยดูไปดูมาเธอก็ไปบังเอิญเจอกับเจ้า Predator จนได้นะครับ ทีนี้ก็บันเทิงเลยครับ โอเคไม่เล่าแล้วเล่ามากกว่านี้เดี๋ยวเป็นการ spoil นะครับ ถ้าใครอยากดูเนี่ยอยากจะรู้ว่ามันสนุกแค่ไหนนะครับ ก็ไปดูกันเองนะครับผมจะไม่ spoil นะพูดแค่นี้พอ โอเค ไปดูกันสนุกจริงๆใน Disney Plus ครับผม โอเคครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่อง Kaiju Society ด้วยนะครับ สนใจโมเดลก็ซิล่าไปตั้งโชว์ที่บ้าน สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Hope Right Now รับหิ้วของเล่นทุกอย่าง สินค้าพร้อมส่งไม่ต้องรอพรีออเดอร์ และยังมีโมเดล figure อื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโมเดลจากภาพยนตร์ figure อนิเมะ สามารถดูสินค้าตามที่แฟนเพจโพสต์ไว้ได้เลยครับ